นักเก้าชิป ไปแล้ว คนในที่ใกล้ๆเฮือนเฉียวแหละขายแบ่ อัน ตัวหนึ่งเจ็ดแสน แบ่บักใหญ่บักใหญ่เลย
เจ็ดแสนนี้เขาขายโดนหาสิพัน
อืม
พวกไก่เขาซื้อแว่เขาเบิ่งกระโตมันนี่ เขากะ เขาซื้อรถ
บ่กล้าแล้วอยู่บ้าน
เอาของเขาหนัก
เขาได้
ข่อยอยู่บ้านข่อยมีแต่เขาติดเอาโลด
นักชื่อมาแพงแหละเขาก็รู้จักแหละ
เขาจักน้ำหนักมัน
เขาว่าแบ่ตัวนี้มันเขาเบิ่งนี่ได้เท่านั้นโลเท่านี้โลแล้วเขาเอาโลได้
เขาติดน้ำหนักเอาโลด
อืม
คือหมอมาชื่อเขานำเขาแล้วเมื่อนั้นแบ่ชี้โตเนาะลูก ลูกสองแม่สองเนาะแบ่ชี้โตนั่น เขาว่า สามล้านห้าเขา มัน เรายื่นเงินขึ้นเธอให้โลดบัดนี้แม่มีแต่แม่บางใหญ่แม่ม่านเช้า
โอ้ย
บ่ได้ต่อจักบาท
เออเขาก็
บ่ได้ต่อจากนี้
อ
เขาเขาก็
ชามล้านห้าแสนื
ม
เขาก็เอาแบบสบายโดด
เออมันเอาไปไว้ปัญญัง
โยแนวเขายันเจ้าบ่
เออ แม่ที่หาโต๊ะสามล้านหาปะ
คันว่าหึงนี่ยันเราเปลี่ยนใจนี่นะ
พอที่ขายนี่มัน
มีแต่แบบไม่มา
กินข้าวเข้า แห้งดียามนี่แห้งเต็กนี่กินหมากมันน่ะ
ยามนี่กินแต่หัวมันเนาะกระปุดกระปุดบ่
เออกินเถอะห่วงกินเถอะนั่นโอ้บ่ตีดอก
เออก็มัน
อืม
หมู่ให้เอาจังว่า
อะไรมันหักก็ปล่อย
ยาแหละ ทั้งเบิ่งนี่ชื่อใหม่อีกนี่
มันบ่ทันที่ท่านยังดอกข่อยกินข่อยยังบ่อยากกินจ้ะ
ชื่อเอาอีกจักช่องแม่มาเม่นเลี้ยงนี่ มันแพ้แท้ไดแบนได
ออกเที่ยวหนึ่งสองสาม ข่อยเลี้ยงยังออกได้แม่ละสามยังมี
อืม โอ้แบบมันแพ้ไว้เว้เนาะ
เออ ว่าแต่ซ้ำหนึ่งแต่ก็สามสองสามเดือนนี่มันก็มีแล้วแบบ
มันบ่มีแบ่เฮ้ยบ่มีปีนี้เฮาขายแล้วยังแต่เป็ดไก่แล้วบ่ขายแล้วเป็ดไก่ยัง สิเมียน
เอาไปกินเดี๋ยวบ่กินกับบัดนี้เวียกมีงานนั่นนี่
กินจักหน่อยนี่
ส่วนทินออกมา ไปไปเข้าไปหาพ่อเฒ่าจานว่ะ ว่าพ่อเฒ่าจานให้แล้วว่ะให้คอยแล้วว่ะ
อืม
บ่
เอาบ่ให้ใดเนาะไปประจานกันเว้าแนวบ่แม่นน่ะนะเว้ากับเฮานี่ว่าเฮานี่สิบ่แต่งเมียจังซั่นจังซี่นะ
ก็บ่ได้แม่นสิว่าให้อันนี้เพิ่นโลเขาก็
เฮาเลยเมียจนให้เพิ่นได้นายนี่ให้ซุมนั้นเว้านะ
ข่อยก็โทรให้เพิ่นออกมาอยู่มื้อวานนี้ก็โทร ข่อยว่าคันดงจังซั่นข่อยก็บ่อยากให้ดงมันก็เสียเนาะเสียอีสังเขา
บัดนี้ถึงพ่อเฒ่าทั้งนำบ้านเมียจนโทรมาถามได้
ทุกเมืองเออสมมุติว่า
อื
ถามเฮานั่นก็
ม
บัดสิมาเว้าจังซั่นห่วยมัน
เฮาสิว่านั่นโอ้ยเฮาว่า เรื่องเว้านั่นว่าเฮานี่เป็นหัวแหลมจังซั่นจังซี่นะ
บัดนี้ข่อยก็ให้ให้พ่อตู้พ่อตู้ก็ว่าพ่อตู้บ่ได้เว้า
เออพี่
ว่าว่า
อ้าว
เอาเมียชื่อ
อืม
พ่อตู้นี่
นั่นว่า
อืม
หัวแหลม
เออว่าหัวแหลมพี่เอาเมียชื่อ
อืม
เอาเอาซื่อๆได้คือว่า
เอาอันพี่ชัง
สิแต่งอีหยังอยู่
ว่าบ่ได้แต่งได้แป้งจังซั่นจังซี่ห้วยข่อยก็ว่า
เออ มุนดอกมุนดำเฮารู้บ่จักคน
อ้
ว่าข่อยนี่
มุนดำ
าว
ถือผมดอกมนต์ลำจังซั่นซี่แล้ว
เว้าใช่เฮาน่ะเอาแล้วเฮาก็ไปได้
พ่อตู้ว่า
ก็บอกเจ๊ดาว
แบบนี้
เราคือว่าว่าสิแต่งสิแปลงอยู่
นะเพิ่นเว้าอืม
อืม
ฮอดเดือนฮอด ฮอดเดือนคำว่ามันเดือนสิบสองบ่ทันก็ เลื่อนไปเป็นเดือนสองเนาะ
มันบ่แม่น
ว่า
อืมเนาะจังซี่นะ
ว่าบ่ทัน บัด
คันว่า
เมื่อนั้นแหละน้องเฮานี่มาแหละ
ฮอดเดือน ฮอดเดือนสองมันยากทางนั้นก็ยากทางนี้ก็ยากบ่ทันก็เลื่อนไปอีกกันอยู่มาเว้ากันตัวน่ะ
เอาแล้ว
เอาเฮาก็เฒ่า
เนาะ
เมียเฮาผู้เอามา
ปานนี้แล้วจักสิ
แม่น
ได้ลูกแปดคนจะได้ลูกผู้หนึ่งจะได้
มีหยังเด้
อันนั้นแล้ว
ก็
แต่งกัน
ยังว่า
บ่แม่นว่าเว้าไรเฒ่าปานนี้แล้ว
เจ้าบ่เห็นว่าเฮาบ่แต่ง
สมมุติว่าจักสิเอาอีหยังเขาสิว่าเอาแต่ก็ตั้งกะตอนนะ
อืม เนาะ
เออยามใดก็ได้แม่นแต่ว่า ข่อยก็เว้าแหน่ข่อยว่าบัดนี้มันก็เสียข่อยติเอื้อยน้องพี่น้องเขาเบิ่งเขาก็
แล้วน้องสาวนั่นละมาเมื่อนั้นมามาหาเมื่อน่ะนะ
ห่วยคือเว้าแนวนั้นเขาก็โทรมาแม่นบ่ล่ะ
แล้วเว้าเนี่ยก็เฮ้ยเต็งอยากแต่งเอาแล้วว่ะ
ของเจ้าลงไปมันก็ทั่วแม่นแม่นบ่ล่ะ
แม่น
เออ
บัดเพิ่นเว้าคือว่า
คือว่าเว้าจังซั่นข่อยก็ว่าอืม
พอตู้ก้อนนี่ คือว่าเลื่อนไปเรื่อยเพิ่นว่า
งั้นก็บ่แม่นเดือนนี่ก็เดือนสิบเอ็ดมันยังบ่ทันเบิดเอา
อืม
แล้วก็
แม่นหมดมันเบิดบ่บ่เจ้าว่านี่
ลูก อันว่าแล้วเฮาก็ว่าเออเราก็
อืม
เดือนสิบสองเราว่ามีงานหลานชายเรา
เออบัดนี้อ้า
เราย้านบ่ทันก็
อ้าหันอ้าอยู่บ้านนี่นี่แล้วเราก็ได้มามื้อนั้นน่ะมาก็มาเว้านำกันหั่นน่ะ
คันเว้าแหละทิดอองนั่นกับเมียเฮามันบ่ได้แม่นชั้นจำกันได้สิไปเว้าหยังว่าเฮาบ่แต่งเมียนั่นน่ะ
บัดนี้ก็เออ
เออเว้าแบบใดแบบนั้นเฮาอยากถามอยู่
แต่งนั่นแหล้ว
อืม เพราะว่าเฮานี่หัวดีหัวแหลมหัวปลารดหัวเอี้ยนว่ะ
อีกตามมันยากเด้เนาะ เอาแหละ
อืม
อ้าวเฮาว่าเว้านั่นนั่นก็เว้าไป
ว่านั่นก็มี
บ่ก็บ่แม่นก็
เออเว้านี่นี่ก็เว้าได้เว้าได้นั่นนี่
เออก็เจ๊ลาว
อ
ของพังอยู่นี่
เป็นคนเว้าน่ะ
ืม
อยู่ในอันนั้นเมียนี่โทรศัพท์
ข่อยก็บ่แม่นเราเว้าหรอกก็บ่แม่นเครียดแม่นซังข่อยก็บ่อยากให้เว้าคันเว้าจังซั่นน่ะมันก็เสียเบิดเทิงข่อยเทิงเรา
โอ้ยเฮาว่าบ่ได้
อ๋อคันว่า
นะ
พอตู้เรา มันยากเวียกหลายทางบ่ทันก็เลื่อนไปก็บ่เป็นหยังเนาะ
บัดนี้ถ้าพ่อถ้าพ่อนี่เราได้ยินแล้วเราอยากหายแล้วก็ได้หาย
ว่าย
อืม
สินะข่อยก็แจ้งตามมาข่อยก็ได้ว่า
เฮาว่ามือในห้องทิศอองครับมันเจ๊ดาวเข้ามาแล้วก็สิเซ็งให้เจ้านี้จะเคินข่อยนี่
เออข่อยก็ได้เว้าอยู่ดอกข่อยก็เว้ากับเราดอก
นี่โลด คันว่าเขาบ่จะแต่งนะเอาอันทิศอองกับมัน
จน จนสิใหม่เพิ่นว่า
เจ๊ดาวมาส่งเจ้า
เอาอันเพิ่นสิเอาในบ้านมาใหม่
อืม
มาใหม่เอาเงิน
กระดอง
นำนำข่อย เอา ให้เมียจ้างรถเมื่อมึงมุ่นว่ะ
แต่งคารองเมื่อ
อืม
ว่าแต่งคารองเมียว่า
เจดาเพิ่นว่าโอ้ยแม่นบ่บ่แม่นดอกว่ะเว้าชนะผู้ดอกเจ้าก็ดีว่ะ
อืม
เรา
บ่
เว้า
เว้า
เรา
อะไร
อยู่
ก็เว้า
ก็
อันพอ
อยู่มื้อ
พี่ลึก
ตู้
นั้นหั่นแล้วก็เว้าได้อยากหายแล้วได้ว่าเอาคันว่ากูบ่แต่งน่ะกูสิให้มึงแต่งเด้อ
อืม
เออกูเออแต่งเราแล้วก็ให้เราเมื่อคันบ่ซั่นก็เอาเงินมาให้เราให้เราเมื่อ
อืม อืม
คันว่ามึงบ่แต่งน่ะเพิ่นได้เพิ่นก็เข้าใจเพิ่นก็เข้าใจว่าข่อยนี่
พอตู้เราสิแต่งอยู่ว่ะ
เว้าอะไรก็
เป็นคนเว้านะ
อื
เว้ากับเว้า
ก็เพิ่นสิหายค่ะ
ม
ต่อหน้ากันคะแนนเว้าใช่อันนี้นะ
อืม บัดนี้เพิ่นก็เพิ่นเข้าใจว่าข่อยหันเป็นคนเว้ากับทิดอ๋องจังซี่นะก็เพิ่น
ช่องออก จนต่างประเทศ โทรมาถามเลย เอ้าเฮ็ดได้ตู้ก้อน
โอ
สิหาย
อย่าเว้าได้นั้นวะเมีย
้
ข่อยก็ได้ว่าห่วยเมื่อวิธีใดข่อยบ่ได้เว้าหยังใดข่อยก็ว่าสิที
มาฮอดแล้วสิบ่แต่งจะบ่เขาว่าเอาแล้ว ช่างเว้าแท้ว่ะเออ
มาสร้างว่าแท้บัด
เออ
ยังเป็นแท้ว่าเว้านะไผเว้าว่าเอ้า
ข่อยก็บ่ได้เว้าหยังใดข่อยว่าข่อยบ่ได้เว้ากับ
อัน
ฮอนยาน
ทิดอ๋องใดข่อย
อันนั้นแหละเจ
ฮอนยานฮอด
ก็ว่า
ดาวกับอันทิดอองนั่นแล้วเว้าว่าเอาแล้ว
ข้าวมันพุ่นแล้ว เนาะตู้ฮอนยานฮอดข้าวมัน มันสะดวกสบายบ่ได้แต่งเนาะ
อ๋อไผบ่เคยจะเถื่อว่าแต่ยับไป
แล้วก็มาคุ้มให้
เออ
เป็นปีก็ยังมี
ให้ข่อยว่าข่อยนี่ย้านบ่ได้ค่ารองอือเว้ากับเขาข่อยว่าอีก
แล้วคอยอยากให้ได้มื้อนั้นเลยเจ้าบ่เว้ากับทิดอองกับอันเจดาวว่ะ
เออ คันว่าย้านบ่ได้ข่อยสิเอาให้แล้วข่อยสิให้เมื่อมื้อ
ว่าคนมันสิไปค่อยบ่เห็นฮอดเจดาวเขาว่าผู้นี้น่ะ
เพิ่นบ่ให้ข่อย
อื่นนี่เพิ่นว่า โอ้ยเขาว่าเว้าจังซั่นมันบ่เป็นเด้ข่อยว่า
เข้าไปเหยียบ บ่ให้ข่อยเข้าเข้าไปเหยียบมันแผ่นดินแถวแถวนั้นว่ะ
อือ บ่ เพิ่นก็
อืม
โอ้ยเราก็บ่ปานนั้นดอกว่า
เข้าใจผิดคือกันบัดนี้แจ้งตามมาข่อยก็โทรโทรว่าให้เพิ่นหันมา
อืม
บ่แล้วมาก็บัดว่าเป็นนกหลายหัวมัวหลายต่างเนาะกันว่าโอ้ยบ่ได้สิแต่ง
มาอีสั่งมาหันว่าอยากให้เพิ่น ข่อยว่าคันว่ามาจังซั่นอยากเข้าใจกันอยากเว้ากันดีๆความดีหั่นนะข่อยก็ว่า
อ่า ทุกก้อนเอ้ยอย่างฉันสิก็ใครอยู่
เออมามีหยัง
โอ้ย
อันนี้รถ
ก็เออจังได๋แล้วมันลงผิด
ค่อยว่าแบบนี้
บ่
ไปแล้ว
ป้าวะ
แต่ง
ป้าเอ้ยข่อยก็บ่จักสิว่าเออสั่นสิเออ
บ่แต่งไรเนาะไปฮอดอันพ่อแม่ไป
เอาแล้ว
ฮอดโคตรฮอดวงข้างแน่หัก
อืม
คอยจะไปจุบไปหับเอาจนได้มา
อี อิงตามมันยากมันบ่ยากแล้วอัน
อืม
อ้าว
แล้วแต่สถานการณ์มันเหมาะสมเนาะตุ
คันแม่นว่าเพิ่นมาหั่นข่อยก็บ่ว่านะคือมื้อนั้นหั่น
มันเว้ากันเนาะ น้องสาวน่ะมามื้อนั้นล่ะ
อืม
ข่อยก็โทรว่าให้เพิ่นออกมาหาข่อยแหน่ข่อยว่าข่อยก็อยากให้เพิ่นแก้ค่ะแก้จังซี่นี่แหละ มันลงไปแล้วมันบ่เป็นไดข่อยว่าคันจะลงเออ
มา แก้ไข ตัวมันผิดพลาดเนาะ
เฮาก็มาเว้ากันซาความดีข่อยหันว่าข่อยก็เออ
เอา จนอันผู้นี้โทรไปหาทิดอ่อง มาหากันในเด้อวะ
เราก็โทรข่อยก็โทรเพิ่นก็
อื
จักหน่อย
บ่รับนะ
ม
ว่าซั่นน่ะ
แบบว่า
มันฮอดบ่มาใกล้แล้วบัดนี้
ข่อยก็
ผู้นี้จะเว้าทำความเข้าใจกันนั่นแหละ
ข่อยว่าเจ้าหายให้เราเราย้านบ่จักเด้ข่อยว่าเราจังบ่มาห่วยเราว่ามันอยากหายเนาะเราว่า
เจ้าชังว่าดอกแบบนั้นแบบนั้นน่ะนะมันบ่ควรเว้านะ
แล้วก็เว้า
เว้าสองคน เออกินหน้าใช่กัน
ยันว่า
เออ
อัน
นั่นกันอยู่
ยันว่าตอนยังบ่ทันได้เมียโดด ไปทางไหนก็ที่น้องที่น้องว่า
อืม
เออ
บัดพอได้เมียแล้ว ป้าฮอดที่น้องลืมฮอดที่น้องยันว่า
มันบ่แม่นก็บ่แม่นว่าลืมดอก
มันบ่แม่น ทิดอ่องน่ะไปประจานหน้าข่อยนั่น
อืม
อ
พอืข่อยสิบ่
ม
บ่คันว่าเพิ่นลงผิดแล้วจังซั่นก็มาเว้ากันซะจังซี่นะข่อยก็บ่ว่าดอก
หารเว้านี่มันอายฮอดหมู่นะ คันเว้าแล้วว่าข่อยนี่ สิบ่แต่งเมียนั่นน่ะ
เออ
อ้าวเหตุใดจังเว้าแนว
ก็มา แก้ข่า
เออ
นั้นก็หารเว้า
ก็มาแก้ไขคายุเนาะแก้
เออก็มาแก้กัน
ไปกับ
ข่าวเนาะ
นะเว้ากันความดีจะได้แล้วตู้เอ้ยมันผิดไปแล้วข่อยยอมเออ
ทิดอ่องอีอันนั้นอยู่บ้านผับบ้านผับนี่ เสียฮอดชิบไปล้าน ไผเสียทิดอ่องบ่เสียให้ข่อย
แม่นบ่
ก็ย้อนว่าเพิ่นเอาไปถ่ายอันนี้นั่นแหละ
ข่อยก็บ่ว่า สิว่าอิหยัง แล้วก็หาอีดีแล้วมื้อนั้นแล้วโทรสองเทื่อสามเทื่อแล้วหายนะ
โอ้ เจ้าเมื่อมือนี่เฮาว่ะว่าสิได้กับไม่หลายเมื่อโลด
หายให้ข่อยที่ว่าข่อยเว้ากับผิดอ่องเอ้าข่อยว่าเขาก็บ้าบ่เดียวนี่เออ
ข่อยสิเสียให้เจ้ามือนี่ เออ
อืม
ผิดกันกับข่อยสิได้ โอ้ยข่อยว่าเจ้านี่ก็ควงเออ
ก็เห็นได้ยินแต่เพิ่นเว้า อันตู้ก้อนกับมัน
เออ
กับข่อยกับที่น้องให้กันแล้วบ่ให้เขาเหยียบแผ่นดินแถวนั้นว่าซั่น
แล้วก็ว่าข่อยเว้าบัดนี้เออ อืม บ่ได้ข่อยก็ให้ให้เพิ่นว่าเพิ่นบ่เป็นคนเว้าเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ได้
มันเว้าเหลือโพด
อ
เว้าเอา
ข่อยก็
ผิดืกัน
ม
จนเบื่อหมู่ความหมู่เว้าน่ะ
มื้อน่ะข่อยอยากหายข่อย
คือว่าข่อยนี่กะดิกาเดียชิบก็เมื่อแหละ
เออ
แต่ข่อยเอาแม่มานี่บ่มีว่าผู้นี้บ่ได้แต่ง
ข่อยก็ข่อยก็บ่ได้เว้าหรอกบ่ก็จักสิเว้าไปเฮ็ดอีสังเฮาก็เฒ่าปานนี้แล้วบ่แม่นเฮาสิไปแต่งเอากี้เอาจังว่า
แต่งเบิด ผู้สามสิบล้านผู้ห้าสิบล้านผู้ร้อยล้าน ผู้ร้อยปลายล้านก็มีนี่ข่อยแต่งเมียนี่
แม่น
สิส
สิเว้า
แต่ง
า
นั่นไปจัง
แต่งแต่งเบิดแต่งเบิดทุกคนอยู่เนาะพ่อตู้
เอ อเบิดอย่างก็
แต่งเบิดทุกคน
ของเว้ากันเฮาก็เว้าแล้ว
ลูกเขาลูกเขา
บัดมาผู้นี้ยัง
อืม
ไปถามพี่น้องแถวบ้านนี่ว่าแต่งเบิดทุก
บ่ทันแต่งนี่มีความเว้าแหละแต่กี้
เออ
คนแล้วว่ะ
ข่อยก็บ่ได้เคยร่วมกับทิดอ๋องดอก
เออ บัดนี้เว้ากันเฮาก็เว้าแล้ว
เออ
อืม
บัดนี้ข่อยก็เว้าแล้วกับเราเออพ่อเอ้ยคันว่าบ่ได้เดือนสิบสองก็ถามเมื่อสวงเฮือเทื่อเดียวข่อยหันว่าจังซี่
ไปร่วมกับทิดอ๋อง บ่ทันฮอด สองเดือนเนาะแต่ร่วมกันมานี่มีเรื่องกับข่อยโลดเอาแหละ แล้วก็ช่างเป็นไปข่อยเชื่อทิดอ๋อง
สวงเฮือแล้วก็เมื่อเมื่อเฮาก็บ่เฮ็ดยากหรอกเมื่อสวงเฮือหันเฮาก็
ไปใช้ก็บ่ได้ปานะทิดอ๋อง เอามา
มีแต่ว่าเอากันจะตั้งมาเอา เฒ่าเอาแก่มาแล้วก็มามอบกันแล้วก็แล้วโลดนะสินะเฮาก็มาข่อยว่าก็มาเฮ็ดอยู่พี่คันว่าเจ้าสิเฮ็ดข่อยว่าเจ้าบ่เฮ็ดแล้วก็แล้วไปคงบ่แม่นว่าสิผัวบ่าวเมียสาวว่าสิซะ
เนาะ
ข่อยก็เว้าจังซี่แหละโลด
อืมมันยาก
ข่อยรถ
อือ
เฮาก็เลื่อนไปอีกว่า
เออข่อยก็เว้ากับเราจังซั่น
เอามากลางคืนกับชองชาเมียแหละบ่ได้ว่าแต่ว่าสิไปแต่ง
เออบ้านนี้บ้านนี้ก็ บ้านนี้แล้วก็มาได้ยินเว้าจังซั่นแล้วก็หายข่อยที่ว่าข่อยเว้าอ้าวข่อยว่ามันผิดกับข่อยอีหยังข่อยว่าข่อยบ่ได้เว้าข่อยว่าสิ
อืม บ่นะว่าคือเราว่าว่า
อือ
คันว่ามันบ่ยากอะ ทางนั้นบ่ยากทางนี้บ่ยากกะฮอดเดือนสองแล้วก็สิแต่งอยู่ว่ะ
บ่กะว่าถ้าอีว่าเดือนสิบสองเดือนสิบสองบัดนี้อาเราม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 าหามื้อหาวันให้หลานโอ้ยลุงเอ้ยเจ้าหันหยุดก่อนเด้อทางอาว่าให้หลานก่อนซะเดือนสิบสองนี่
แม่น อืม
เออก็มัน
ก็เลยได้หยุดให้เนาะ
เออ เขาก็สิเมื่อไทยว่าสี
อืม
ข้อยก็ได้ว่าเออกันว่าจะว่าจังซั่นก็ว่าที่ข้อยว่าบ่ยากดอกเฮาหันเมื่อช่วงเฮือจังเฮ็ดก็ได้ข้อยว่าคงบ่แม่นสิมีอีหยังข้อยก็ว่าจังซี่
เนาะ
เออก็เว้ากันดีๆอยู่นะข้อยก็บ่ได้ว่า
อืม
ไปงอง่ายงอกันเด้อ
มาเว้าประตูเป็นอันหัวแหลมหัวปลารดอีกบ่
เออ
ประตูบ่แม่นประตูเว้าเองบ่ประตูนี่หัวแหลมหัวปลารดนี่
เอาว่าว่าคอยหัวแหลม
อืม
เออ
หัวมนุษย์หัวเอียน
เออก็เว้าเบิดเพิ่นก็เว้าให้เราเบิดหั้นแหละในคลิปเนาะ
<laughs>
ข่อยเปิดฟังมื้อนั้นก็ข่อยสิเห็นน่ะก็แต่ปกติข่อยก็บ่เคยเปิดฟังบัดนี้ข่อยมาเปิดฟังบัดนี้เพิ่นได้เพิ่นเราได้ยินบัดนี้อ้าวเราว่าฟังเบิ่งมันเว้ากันอิหยังอันนี้
อืม
โอ้ยข่อยก็ฟังฟังบัดนี้โอ้ยเพิ่นก็เว้าเบิดว่าหัวเอียนหัวปลาดุดหัวจังซั่นจังซี่เออ ว่า เว้านายแหละบัดนี้มันก็เสียทั้งเราทั้งข่อยเว้าว่าหั่นนะ
ว่าว่าเอาเอาเมียมาแล้วได้มาแล้วบ่อยากแต่งก็ได้เว้าบ่
เออ อืม อืม ห่วย ก็ว่าหั่นแหล้วมีแต่เหยื่อนแต่เหยียนไปว่าสิสาเพิ่นเว้าหั่นอืมเว้าว่าเออ
ว่าติ เพิ่นว่าว่ามีแต่เลื่อนมีแต่เลื่อนไปเรื่อยๆตู้ก้อนนี่
เออเลื่อนไปเรื่อยๆ
สิได้แต่งอยู่บ่จังซี่บ่
เอ อ
เลื่อนบ่เลื่อนก็ยังบ่ทันได้ฮอดมื้อ
มีแต่ว่าเดือนอ้าวเดือนก็เดือนนี้มันก็บ่ทันได้เบิดเฮาเดือนสิบเอ็ดซ้ำสมมุติว่าคันว่า มันฮอดได้เนาะ ฮอดเดือนสิบสองเดือนเกี่ยงแม่นเดือนเดือนหนึ่งเดือนสองน่ะแม่นบ่คงเราเว้าอยู่ คันว่าเราบ่เฮ็ดอีดีก็จังค่อยว่าเราแล้วก็ แม่นบ่ล่ะเออ
แม่นนี่ยังบ่ได้
อันนี้เฮาก็บ่ทันได้มีอีสังมาอยู่ก็บ่พอสี่หาวันว่าสินะ
ฮอด แม่น เพราะว่าเดือนเดือนเดือนสิบสองเราก็ค่าหลานนี่เด้เนาะ
บัดนี้สมมุติว่าคือเพิ่นเว้าว่าเออเราหั่น มีแต่เมียนี่เอาใจ เราว่าเราหั่นบ่เอาใจลูกใจเมียแต่เว้าเรื่องผู้แสผู้สาวเพิ่นก็เว้าเบิดนะ ก็ว่า
อืม
ข่อยคันข่อยผัดบ่ถือใดของแนวว่าผู้สาวเนาะโทรมาแต่ไสแต่ไสก็แล้วแต่เราข่อยผัดบ่ถือจังซี่นะ
เขาโทรมาเว้าหยอกเรา
เออเขาโทรมาเว้ามาหยังมาเออคือเขามาถามมาถ่ายเราคือกันนั่นแหละ
เขาโทรมาเว้าซื่อๆเนาะ
แล้วเขาก็เว้าหลายคนเขาก็ว่าเออผู้นั้นก็โทรมาแม่นอีดีบ่ไรอีดีบ่ห่วยแล้วว่าเอามาแม่ข่อย ข่อยสิเอาโลดเราว่าเงินนี่ เออข่อยสิเอาให้เมียข่อยเราก็ว่าเออก็นอนนำกันอยู่เว้าน่ะ
อืม
เขาก็สิไปถืออีหยังแม่นบ่ล่ะ
เพิ่นเว้า
บัดนี้สมมุติคันเขาโทรมา เขาโทรมาแต่ผุนแต่ผิด ผู้มาถาเล่าผู้มาเว้าไอ้นั่นเล่าเรื่องนี่เล่าผู้แต่ผู้สาวโทรมาคือกัน แล้วก็เว้านำกันอยู่กับข่อยเอ้าใครอยากเว้าอิหยังก็เว้านะแม่เราอยู่กับข่อยข่อยก็สิสนอีจัง สิว่าเออสมมุติว่าข่อยก็เบิ่งคือกันหั่นแหละสมมุติว่าคัน
เจ้าก็ได้ยินเบิดเนาะปะ
เออ มันเกินขอบเขตหลายห่วย ข่อยจักถือมนต์นำบ่นำได้ข่อยไปคือกันนะข่อยเฒ่าปานนี้แล้ว
<laughs>
<laughs> ว่าว่าแม่นบ่ อันนี้ก็เราก็บ่แม่นว่าสิอันนี้คันว่าเราไปสมมุติเราไป ในเมืองในเมียงก็เออแล้ว
เรา เราไปเราก็มีเวียกไปเนาะ
พ่อพ่อใหญ่เอ้ยเอาตู้เอ้ยเอาซื้อนั่นซื้อนี่ข่อยเด้อเราก็เอามาเออก็สิว่าจังใดเนาะ
แม่น
เฮาสิไปว่าเราบ่อันนี้จังใด ข่อยก็บ่ได้เคยว่าโอ้ย เป็นจังสันเว้ยเป็นจังสี่เว้ยข่อยบ่ทันได้ว่านะ จังไดจังว่าไปดงแบบนั้นจังว่าข่อยก็เสียใจแล้วข่อยก็บ่แม่นบ่เสียได้ข่อยว่าดงแบบนั้น
อื ม
มันสิเป็นบ่ข่อยว่าเสียเบิดแล้วเสียเทิงข่อยเสียเทิงเราของเอื้อยน้องเขาก็เบิ่งอยู่ทางน่ะ เขาโดดติดตามเด้ออยู่ตลอดพี่น้องเอื้อยน้องแม่นบ่ล่ะ
เขาก็อยากรู้การเคลื่อนไหวเนาะ
บัดนี้คือเอื้อยน้องพี่น้องข่อยก็บ่แม่นสิว่าคือคนสิอันนี้ได เออ ก็ คันสิเว้าก็พอมีอันนี้อยู่ผู้คนไหนแม่นตะว่าดะ
แม่น
เออมันก็สิสมควรบ่เฮ็ดแบบนั้นหั่นนะข่อยก็ว่าอยากให้เพิ่นออกมาหาข่อยอยู่ข่อยว่าพอได้เว้ากับเพิ่น บัดนี้เพิ่นเขาบ่มาเพิ่นเขาไปลงตรงนั้นตรงนี้ต่อเด้อห่วยข่อยสิอยากหายคือกันนะข่อย
อืม
เออ นี่พอตู้แล้วก็หา
เพราะอันอันนั้น ส่งข้อความมาค่อยๆเว้ากัน
อืม
โอ้โหโตโตพัวเลยแล้วหลังหมู่
อืมเพิ่น ส่งข้อความมาว่าค่อยๆเว้ากันบ่
เออข่อยข่อยโทรใส่เพิ่นบัดนี้เพิ่นส่งข้อความมาเป็นจังไดเพิ่นว่า เออเข้าใจกันเด้อบ่ค่อยๆเว้ากันเด้อเพิ่นอ้าวจักสิเข้าจังไดของข่อยบ่ได้ผิดกันกับเรา
อืม
สิเข้าวิธีใดข่อยก็บ่ได้ผิดกับเราเนาะอือ
เพิ่น เพิ่นว่าให้เพิ่นให้ค่อยๆเว้ากันนั่นคืออยากให้เจ้านี่เว้ากันกับมันพ่อเฒ่านี่
อือ อืม อืม
ให้ค่อยเว้ากัน
เออ ข่อยก็บ่จักสิว่าเออแล้วข่อยว่าข่อยก็บ่จักสิเว้าคือกันแล้วมีแต่ข่อยข่อยหันว่าข่อยก็จักหน่อยสิว่าข่อย
อืม
อันนี้หาข้าห้วยคัดซ่าคืออยู่บ้านข่อยก็ใส่เพิ่นสนัดอยู่ดอก แล้วสมมุติว่า สิว่าห่วงใหญ่เออก็ทางห่วงหันก็ฮู้อยู่ว่าเพิ่นห่วง เออก็ห่วงเต็มที่อยู่เว้ากันก็เออหากแต่ว่าให้มันเป็นไปก่อนจังค่อยเว้าสินะจังค่อยดงข่อยก็บ่ว่าดอก
อันนี้ยังบ่ทันได้เป็น
เอออันนี้มันบ่ทันมีอีหยังเฮารถดีน้ำกันอยู่นอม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 อยู่นี่นะข่อยก็บ่จักสิเว้าติบัดนี้
ยังบ่ทันได้เป็นหยังบัด
เออ
อันว่าเว้าไปก่อนน่ะบ่
บัดนี้ทางนั้นถ้าไปไปลงจังซั่นเนาะบัดนี้พี่น้องเอื้อยน้องเขาเลยยินเขาก็เว้าได้บาดนี่
อื ม เขาก็ว่าเอ้า
เออมันก็เสียเฮาล่ะบัดนี้
มันก็แม่นอีหลีบ่
เขาว่าคอยบ่แต่ง
อืม
เขาว่ามันมีคน
อืม
ส่งข่าวมาว่า เจ้าน่ะหัวแหลมจังซั่นจังซี่เขาว่าเขาส่งมาถามข่อยนะ
อืมอืม เออเรื่องเราเว้ากับมันคือจังซี่นี่มันก็เออมีเรื่องจริงเรื่องบ่จริงแม่นบ่เรื่องหยอกผู้แสผู้สาว
อ้าว ทิดอองกับเจ๊ดาวบ่แม่นเอื้อยข่อยบ่แม่นน้องข่อยบ่แต่งข่อย
แม่น
เราก็เว้าไปแล้วกับจังซี่นี่นะ
ไปเว้าหยังกับลูก
แม่น
เออ เว้าจังซั่นจังซี่เออเอาเขาฮู้ซื้อแล้วว่าเราเว้าไปอยู่แล้วของเรื่องลงจังซี่มันก็มี
เออ
เห็นทะลกเฮฮาแน่มีนั่นมีนี่แน่แม่นบ่ล่ะเออ
แม่นเว้าบางเทื่อก็เว้าหลาย
เออเรื่องเทื่อแล้วก็เว้าเล่นเว้าหัวเว้าเออเว้าไป
เว้าหลายก็เว้าให้คลายเครียดไปนำเนาะ
กับผู้เสียผู้สาวเสือให้บ่เราลงในคลิปแล้วก็จะว่าสิเอาอีกสองสามจังสั่นจังซี่แล้วเว้า
เว้า
เออ อยู่นั่งนำกันแล้วก็เว้าเออ
เราเว้าอันเราเว้าอันว่าพ่อตู้นั่นเออจะเอาอีกจะเอาเบิดชองจะบ่
เออ เออแล้วก็เว้า
บ่เห็นว่ามื้อนั้นก็เสี่ยวเรามาหยาบจังว่าจะเอาเบิดชองรถ
เออ เออ
เนาะ
จังสั่นแล้วก็เว้าอยู่แล้วเขาเขาก็สิว่าเราสิเว้าแล้วแล้วก็ว่าลงจังซี่เขาก็เออมันมีเรื่องจริงเรื่องบ่จริงเขาก็เว้าไปทะลุเฮฮาไปแม่นบ่ล่ะ
แม่น
บัดนี้เฮาก็เฮาก็ชอบเมืองเฮาเองว่าอยู่กับเราเป็นจังไดมาจากไหนเฮาก็ฮู้แม่นแต่ว่าเออคันออกจากปากข่อยหันจะข่อยลงว่าสิซะ อันนี้ข่อยบ่ได้เว้าหยังเราก็มาหายให้ข่อยข่อยก็หายให้เรามื้อน่ะ
อืม ต่างคนต่างให้กันบาดนี้
เออ ข่อยก็หายให้เพิ่นเพราะว่าเจ้าไปเว้าบ่บัดนี้เพิ่นก็มาหายให้ข่อยว่าเจ้าไปเว้าหยังว่าบ่ย้านบ่ได้ค่าดองบ่เพราะว่า
โอ
เอาผิดกัน้ในกลางคืนเลย
เนาะ
เออเจ้าก็ไปเว้าบ่เว้าย้านบ่ได้ค่าดองคันย้านบ่ได้ข่อยสิเอาให้มื้ออื่นนี่ข่อยสิเอาพ่อบ้านมาเอาอ้ายเอาน้องข่อยมาข่อยสิให้ดอกข่อยสิให้เจ้าเมื่ออ้าว
เอาแหละ
เอาแล้วไรข่อยว่าบาทนี่ผิด
แนวใดบาดนี้เนาะ
เหลือใจ
เอาไปเอามาโลด
เออ
ทางอันพ่อเฒ่านี่ย่านว่าทางแม่ป้านี่
เออเพิ่นมาข่อยหันเว้าเออ
ย่านบ่ได้ขนม เอาแหละ เขาย่านบ่ได้จะเอาให้มื้อนี้โลดให้มื้ออื่นโลด
เราก็ว่าเข้าใจว่าข่อยเว้าในคลิปได้อันนี้นี่แหละทิดน้องจังเว้านะเจดาวจังเว้าแล้วก็คิด้ว่าจังสั่นนะเออ
โอ ยเนาะ
แล้วก็มาให้ให้ข่อยข่อยก็ให้ให้เพิ่นบัดนี้เอ้าผิดกันนี่ก็คือ ข่อยจะให้เขา
บ่ได้เว้า
เออ
บัดทางอันพ่อตู้ว่าเจ้าเว้าเจ้าบัดว่าบ่ได้เว้า
เด้อ หูผิดกันดีบ่
โอ้ยเนาะ
เบิ่งคลิปแล้วก็ผิดกันว่าก็อยากให้ก็ว่าก็ห้าวให้เบิ่งวะ กูก็ว่าสิ สั่ง
ซุม
ข่อยฟังข่อยฟัง
ซุมเพิ่นไปนั่งพากันเว้าเอาเองบ่
เออเพิ่นก็เว้าเองเพิ่นหั่นแหละอยู่หั่นน่ะแหละบัดนี้เพิ่นลงจังซั่นคันลงแล้วคันว่ามันผิดแล้วจังซั่นหั่นข่อยก็บ่ว่าคันว่าเพิ่นออกมาหาซามาเว้ามาหยังกันนะเออ
เอ อ โทรหาเพิ่นเพิ่นบ่ได้ออกมาบ่
มันเออ บัดนี้ข่อยโทรใส่สองสามสายเพิ่นบ่มา แจ้งเข้ามาเพิ่นก็บ่มา มีแต่เพิ่นส่งข้อความเสียงมา
เพิ่นส่งข้อความเสียงมาว่าจังไดค่อยๆเว้ากันนะ
เออเพิ่นว่าค่อยๆเว้ากันเอาจักสิเว้าวิธีใดคือข่อยกับเราข่อยก็บ่จักสิ
ค่อยๆเว้ากันนะได้อั่นเจ้ากับพ่อเฒ่าบ่ได้ผิดกัน
เออข่อยก็บ่ได้ผิดกันกับเราบาดนี้สิค่อยว่าค่อยๆเว้ากันจังได๋ข่อยว่า
อืม
ทั้งๆที่ดีว่าเพิ่นหันออกมาซามาเว้าเออจังไดแล้วมันได้ลงผิดลงพลาดไปแล้วแม่นบ่ล่ะ เออขอโทษขออภัยข่อยก็บ่ว่านะโตน่ะเออ
เพิ่นว่า เพิ่นว่าอันข้อยจุข่อยก็เว้าว่าอันพ่อเฒ่าก้อนนี่
อืม
ลาวคือเลื่อนไปเรื่อยๆแท้
อืม
ลาวบ่มีเงินบ่จักเพิ่นว่า โอ้ยจักมีบ่มีแล้วไผสิฮู้นำลาวว่ะ เงินในถุงลาวแม่นจะขันคือไก่ว่ะ
จักเลื่อนจักบ่เลื่อนน่ะข่อยก็ว่าข่อยก็บ่ว่าสิมั่นใจกับเราบ่ก็บ่ว่าสิมันบ่บ่ว่าข่อยก็บ่ทันว่า
เนาะ
หากแต่ว่าให้มาฟังไปก็ให้มันฮู้ก่อนว่าสิสาคันเจ้าสิลงหยังหั่นนะ
อืม
อันนี้เดือนสิบเอ็ดมันก็ยังบ่ทันเบิดหั่นนะ
หาย เดี๋ยวที่สองท่านมาครับ
เออ
หากแต่ว่าเดือนสิบสองนี่แม่นค้าแล้วเนาะ
เออ อืม
คู่แล้วนะ
มันค่าผู้แน่ผู้ใดเมื่อช่วงเฮือบ้านเดือนที่หนึ่งโดดนะข่อย
แม่น
ข่อยบอกก็เราได้ดิข่อยก็ว่าเดือนที่หนึ่งช่วงเฮือบ้านโดดเดือนที่เมื่อ
อื
บอกก็พี่กับน้องเขาก็ว่าจังสันโดดเดือนที่หนึ่งช่วงเฮือเด้ผมจะช่วงเฮือผมจะสิเมื่อ
ม
ก็สิว่าจังสันหันถือเดือนบ่ถือกะยามันเมื่อฮอดเขาก็สิเอาแต่พอบ้านมา เอาแต่